DailySecret สวัสดีครับ ครับวันนี้เรามาเล่าเรื่องของอิคิไกในส่วนของบทที่สองนะครับเหตุผลของคนตื่นเช้าในบทที่สองเขาบอกสรุปในตอนท้ายเอาไว้ว่าในเรื่องของเหตุผลของคนตื่นเช้าเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวข้องกับห้าเสาหลักของอิคิไกอยู่อย่างน้อยเลยสามประการนะครับก็คือเรื่องของการเริ่มต้นเล็กๆความสอดคล้องและยั่งยืนแล้วก็ความสุขกับสิ่งเล็กๆโดยเขาบอกว่าอิคิไกบางทีก็ถูกใช้ในความหมายของเหตุผลที่จะตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามันคือสิ่งที่กระตุ้นให้เราดำเนินชีวิตต่อไปหรือว่าสามารถพูดได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ให้รสชาติกับเราเลยทีเดียวดังนั้นเรามาพิจารณากันนะครับว่าในบทนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นไม่ได้ต้องการกรอบความคิดที่หรูหราหรือว่าใหญ่โตอะไรมากระตุ้นเตือนเขาให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเพียงแต่ว่าดังที่เล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวของอิคิไกเนี่ยจะอิงแอบอยู่กับเรื่องราวของพิธีกรรมเล็กๆวัฒนธรรมภาษาที่อยู่ในความเป็นไปของสังคมญี่ปุ่นและในบทนี้เองเขาก็ยกตัวอย่างของคนคนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการบอกเล่าผ่านเรื่องเล่านั่นเองเป็นเรื่องเล่าของคุณฮิโรกิฟูจิตะนะครับซึ่งเป็นพ่อค้าปลาทูน่าในตลาดซึกิจินะครับเป็นเป็นนายหน้าขายปลาทูน่าในตลาดซึกิจิซึ่งในทุกๆวันเนี่ยคุณฟูจิตะเขาจะตื่นแต่เช้าๆเลยก็คือเริ่มจากตอนตีสองเลยทีเดียวในการตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสองของเขาเนี่ยคือตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำอยู่อย่างนี้หลายสิบปีในการที่จะมาพิจารณาเลือกปลาทูน่าเป็นสิบสิบตัวที่วางนอนเรียงรายกันอยู่บนพื้นนะครับในพื้นที่พิเศษที่ตลาดปลาซึกิจิเพื่อที่จะพยายามค้นหาปลาที่ดีที่สุดเพื่อขายให้กับบรรดาลูกค้าของเขาโดยมากแล้วจะเป็นร้านซูชิในญี่ปุ่นนะครับซึ่งแน่นอนว่าร้านสุกิยะบาชิจิโร่นะครับที่เราเล่าให้ฟังในบทที่หนึ่งก็รวมอยู่ในบรรดาลูกค้าของเขาด้วยและเรื่องของคุณฟูจิตะเนี่ยในหนังสือกล่าวไว้ตอนหนึ่งซึ่งเป็นคำกล่าวของเขาเกี่ยวกับการเลือกปลาเขาเล่าให้ฟังอย่างภาคภูมิใจเกี่ยวกับการเลือกปลาเลยทีเดียวซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านข้อความทั้งหมดที่เป็นคำพูดของเขาในหนังสืออิคิไกในฉบับที่ผมถืออยู่นะครับ เขาบอกว่าคนทั่วไปมักจะคิดว่าปลาทูน่าเนื้อสีแดงจัดและดูสดนั้นดีที่สุดแต่นั่นก็ไม่เป็นความจริงเลยทีเดียวจริงๆแล้วปลาทูน่าที่ดีเลิศมีรูปลักษณ์สงบเสงี่ยมกว่านั้นมันมากับรูปร่างลำตัวของปลาที่บางแบบเท่านั้นและจับมาได้โดยกระบวนการจับปลาบางแบบเท่านั้นอาจจะกล่าวได้ว่าปลาที่ดีที่สุดนั้นมีแค่หนึ่งในร้อยเราจะพยายามเจาะจงมองหาจากรูปลักษณ์และผิวสัมผัสแต่มันก็ยากที่จะแน่ใจได้ว่าปลาตัวนั้นจะเป็นปลาที่ดีเพราะบ่อยครั้งปลาตัวที่ดีที่สุดมักจะดูคล้ายๆกันจนแทบจะแยกไม่ออกกับตัวที่เสื่อมสภาพไปแล้วเนื่องจากการทำปฏิกิริยากับอากาศดังนั้นผมตื่นแต่เช้าเพราะผมต้องมองหาปลาชนิดพิเศษชนิดนี้อยู่เสมอผมคิดกับตัวเองว่าการไปตลาดวันนี้จะได้เจอปลาตัวนี้ไหมและเจ้าความคิดนี้แหละที่ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไป จะเห็นว่ากรอบความคิดจากคำกล่าวของเขานี้ หนึ่ง นอกจากจะเป็นวิธีการเลือกปลาแล้ว สอง เนี่ยมันมีอะไรที่แอบแฝงกันอยู่ ก็คือเขาพยายามตื่นแต่เช้าเพื่อทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ในหลายสิบปีก็ว่าได้นะครับ เพื่อที่จะมาค้นหาปลาที่ดีที่สุดให้ลูกค้าของเขาและเขาก็มีความหวังแล้วก็มีแรงบันดาลใจทุกครั้งที่ทำสิ่งเหล่านี้ซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้มันก็ถูกฝังอยู่ในห้าเสาหลักอิคิไกนั่นก็คือเรื่องของการเริ่มต้นในสิ่งเล็กๆนั่นเองและจากเรื่องเล่าเหล่านี้เองนะครับเราจะเห็นได้ว่าหลักการตื่นเช้าเนี่ยฝังอยู่ในชีวิตวัฒนธรรมญี่ปุ่นจึงไม่แปลกใจเลยว่าคำกล่าวว่าโอไฮโอมีกติกาในเรื่องวิธีการและเวลาซึ่งต้องนำมาปฏิบัติอย่างจริงจังอย่างที่รู้กันว่าการไหลเวียนของฮอร์โมนหลายชนิดในสมองสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ดังนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็เลยมองว่ามันจะเป็นการเข้าท่ามากๆเลยที่จะต้องดำเนินชีวิตให้สอดประสานไปกับพระอาทิตย์หรือว่านาฬิกาของชีวิตถูกปรับเข้ากับกฎของวัฏจักรกลางวันกลางคืนนั่นเองจากเรื่องเล็กๆเกี่ยวกับการเลือกปลาของคุณฟูจิตะนะครับเขาก็ขยายความมาถึงเรื่องของการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับการขึ้นการลงกับวัฏจักรนะครับในหนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ในตอนหนึ่งว่าในญี่ปุ่นเนี่ยพระอาทิตย์ถือเป็นวัตถุบูชามาเป็นเวลาช้านานเลยทีเดียวเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตแล้วก็พลังงานในวันขึ้นปีใหม่ผู้คนจำนวนมากจะตื่นแต่เช้าตรู่เลยหรือบางทีก็ยังไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนเพื่อที่จะรอดูพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกของปีซึ่งมีประเพณีการเดินขึ้นเขาขึ้นเขาฟูจิตอนกลางคืนเพื่อจะได้ทำความเคารพพระอาทิตย์ขึ้นตอนไปถึงยอดเขาหรือแม้แต่กระทั่งหรือแม้แต่กระทั่งแบรนด์ญี่ปุ่นมากมายไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือว่าหนังสือพิมพ์หรือว่าบริษัทประกันชีวิตไม้ขีดไฟแล้วก็สถานีโทรทัศน์ก็ใช้รูปพระอาทิตย์เป็นแนวคิดหลักในการดำเนินงานอีกทั้งในการขยายความเพิ่มเติมนะครับเขาก็ให้เหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบตื่นเช้าก็ต้องย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ด้านเศรษฐกิจของประเทศในช่วงยุคสมัยเอโดะซึ่งอยู่ในช่วงคศหนึ่งหกศูนย์สามถึงหนึ่งแปดหกแปดนะครับญี่ปุ่นอยู่ภายใต้ระบอบการปกครองโดยโชกุนประมาณร้อยละแปดสิบของประชากรทั้งประเทศของของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาวนาดังนั้นถึงแม้ว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมและความเป็นเมืองพัฒนาจะเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วในในในช่วงช่วงราวๆปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้าคนญี่ปุ่นก็ยังเป็นชาวนาอยู่ถึงร้อยละห้าสิบและเพื่อที่จะทำนาให้ประสบผลสำเร็จก็จำเป็นที่จะต้องตื่นแต่เช้านั่นเองนี่คือเรื่องราวสิ่งเล็กๆที่แฝงอยู่ในศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็แนวคิดของคนญี่ปุ่นที่เขามีความสุขกับสิ่งเล็กๆกันครับทีนี้ถ้ามองกันอย่างรอบด้านเขาก็บอกว่าไม่ใช่เพียงแค่ชาวนาเท่านั้นที่ถือหลักการตื่นแต่เช้าในหมู่ของคนค้าขายหรือว่าอาชีพอื่นๆก็มีวัฒนธรรมหรือว่าธรรมเนียมนิยมที่น่ายกย่องอยู่เหมือนกันในเรื่องของการตื่นเช้าตั้งแต่ฟ้าเริ่มสางและก็เริ่มทำงานทันทีเพื่อให้ธุรกิจรุดหน้าไปและเพื่อให้ประหยัดเชื้อเพลิงไม่ต้องจุดเทียนไขในการทำงานในตอนเช้ามืดซึ่งมีสุภาษิตญี่ปุ่นโบราณกล่าวเอาไว้ว่าตื่นไวๆกำไร สามม่อน ซึ่งม่อนก็คือหน่วยเงินตราของญี่ปุ่นในยุคมุโรมาจินั่นเองนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของสุภาษิตของอังกฤษก็กล่าวไว้ว่าตื่นแต่เช้าเนี่ยนกที่ตื่นแต่เช้าได้หนอนตัวโตนั่นเอง ซึ่งวัฒนธรรมหนึ่งหรือว่าการกระทำหนึ่งที่เห็นได้ชัดในการตื่นแต่เช้าแล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกันที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมประเพณีของญี่ปุ่นนะครับก็จะเห็นได้จากเรื่องของรายการเรดิโอไทโซนะครับหรือว่ารายการกายบริหารของวิทยุญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองแปด รัฐบาลสมัยนั้นอยากให้สาธารณชนมีร่างกายที่แข็งแรงเรดิโอไทโซเนี่ยก็เลยกลายเป็นประเพณีปฏิบัติของคนญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายกเว้นสี่ปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งในรูปแบบของไอ้เจ้าเรดิโอไทโซเนี่ยจะเห็นว่าในทุกๆวันกลุ่มคนหลักๆที่ฝึกฝนเรดิโอไทโซเป็นประจำทุกๆเช้าคือผู้สูงอายุจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยถ้าจะเห็นคนแก่จับกลุ่มกันตามสวนสาธารณะหรือว่าในเขตชุมชนที่พักอาศัยเพื่อออกกำลังกายร่วมกันในทุกๆเช้าพวกเขาจะมายืนรอประจำตำแหน่งตอน หกโมงครึ่งเป๊ะเลยนะครับในตอนเช้านั่นคือเวลาที่สถานี เอ็น เอช เค Radio จะเปิดเพลง Radio Taiso ซึ่งก็มันก็คืออิคิไกของพวกเขานั่นเองในการเริ่มต้นกับสิ่งเล็กๆในตอนเช้าหรือว่าการทำกิจกรรมสาธารณะร่วมกันในตอนเช้าของคนญี่ปุ่นครับซึ่งถือว่าตรงนี้เนี่ย เรดิโอไทโซมันก็คือสุดยอดของการนำหลักการให้คุณค่ากับกิจกรรมยามเช้าของคนญี่ปุ่นแต่ถ้ามองจากมุมมองของอิคิไกนะครับก็คือเรื่องของอิคิไกที่มีผลต่อการสร้างเสริมสังคมมันคือเสาหลักประการที่สามของอิคิไกเรื่องของความสอดคล้องและก็ความยั่งยืนนั่นเองจะเห็นได้ว่าตอนที่ผมนำเสนอเรื่องเสาหลักของอิคิไกนะครับตอนที่ผมรีวิวในบทแรกนะครับในในช่วงแรกจะเห็นว่าในหนังสือเขาจะบอกไว้ว่าห้าเสาหลักของอิคิไกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเกิดเรียงลำดับและไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกันมันจะสามารถจับเข้ากับเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอาจจะเกิดขึ้นบางช่วงเวลาหรือเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอไม่พร้อมกันนะครับเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งโดยไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับก็ได้แล้วก็ในตอนท้ายนะครับคุณ Ken Mogi หรือว่าผู้เขียนเรื่องราวของอิคิไกเขาก็ยังเล่าเรื่องเล็กๆของเขาให้ฟังว่าเมื่อครั้งตอนที่เขาเรียนมัธยมเขาก็จะขึ้นรถไฟเที่ยว หกโมงยี่สิบ เป็นประจำเพื่อไปถึงโรงเรียนให้ทันและที่ที่นั่งของเขาเนี่ยก็อยู่ในรถตู้ ในตู้เดิมทุกๆครั้งนะครับและมักจะมีกลุ่มคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนั่งอยู่เบาะตรงถัดไปแล้วก็สิ่งดีๆที่เขาได้เห็นนะครับในทุกๆวันในการขึ้นรถไฟไปเรียนนี้ก็คือในทุกเช้าพนักงานออฟฟิศที่นั่งอยู่ถัดไปจะเล่นโซกินะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าหมากรุกญี่ปุ่นกันนั่นเองเขาก็จะมาเล่นโซกิด้วยกันบนตู้รถไฟทำให้พวกเขาเพลิดเพลินระหว่างการเดินทางแล้วก็กลุ่มโซกิเนี่ยเป็นอะไรที่คล้ายๆกันกับกลุ่มเรดิโอไทโซคือใช้พลังงานของชุมชนมาช่วยกันสร้างแรงกระตุ้นในการเดินทางในตอนเช้านั่นเองซึ่งเทียบเข้ากับเสาหลักในการดำเนินชีวิตของอิคิไกก็คือเรื่องของความสอดคล้องแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองดังนั้นเขาก็เลยสรุปว่าสิ่งเหล่านี้มันถือได้ว่าเป็นเครื่องมือชั้นดีในการสร้างเสริมเสาหลักที่หนึ่งเสาหลักที่สามและเสาหลักที่สี่นั่นก็คือเสาหลักที่หนึ่งคือการเริ่มต้นกับสิ่งเล็กๆนะครับ เสาหลักที่สามคือความสอดคล้องและยั่งยืน และเสาหลักที่สี่คือความสุขกับสิ่งเล็กๆ จึงคงไม่ต้องบอกก็ได้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดเป็นคนญี่ปุ่น ถึงจะสามารถฝึกปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ได้ในการตื่นเช้า เพราะทั้งหมดทั้งปวงทุกแผ่นดินบนโลกเลยนะครับ ล้วนเป็นแผ่นดินที่เราอยู่กับพระอาทิตย์ แล้วก็อยู่กับวัฏจักรของการหมุนเวียนอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่เราจะมาเริ่มตื่นเช้ากัน แล้วก็มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ เหมือนที่คุณฟูจิตะเลือกปลา หรือว่ากลุ่มเรดิโอไทโซ หรือว่ากลุ่มโซกิบนตู้รถไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่จำเป็นต้องไปเต้นประกอบเพลงในตอนเช้า แต่ให้ยึดกิจวัตรประจำวันของเรานั่นก็คือการตื่นขึ้นแต่เช้าทำอะไรสักอย่างอ่านหนังสือหรือว่าออกไปจ็อกกิ้ง หรือว่าไปนั่งจิบชาจิบกาแฟเพื่อที่จะคุยกันเรื่องเหล่านี้ในความเป็นไปกับวัฏจักร นั่นคือสิ่งที่อิคิไกเอามาฝากกันในบทที่สองที่เล่าถึงเหตุผลของคนที่ตื่นแต่เช้าเอาไว้ แล้วก็เชื่อมโยงถึงเสาหลักอิคิไกที่ว่าด้วยความหมายของการมีชีวิตอยู่นั่นเองครับครับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับฟังในบทที่สองร่วมกันและโอกาสถัดไปไปติดตามในบทที่สามเรื่องของโคดาวาริและประโยชน์ของการคิดเล็กๆในคลิปหน้ากันครับสำหรับวันนี้ DailySecret สวัสดีครับ